สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ อีซากิห้าสี่ศูนย์มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้สวยเลยครับไมล์หกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับนะ รถปีหกหนึ่งนะครับสวยมากๆมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ครับสีหน้าผานยังไม่ถลอกเท่าไหร่ครับตัวนี้สีเดิมทุกประการเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ก็ไป สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับท่านใดไม่มีเวลามาคุยไม่มีเวลามาดูก็สามารถโอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายตังค์ครับ ด้านหลังผมจะให้เป็นผาน หกใบยี่สิบสองใหม่เลยนะครับของของนาซานะ สภาพตัวนี้สวยมากครับ รถไม่เคยแกะไม่เคยถอดดูเครื่องครับครับ สีสันเดิมๆทุกอย่างเลยครับหัวน็อตยังเหลืองอยู่เลยนะ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ติดนิ่มมากครับ หน้าไวครับไปเลยด้านหลังผมจะให้เป็นผานใหม่ใบยี่สิบสองนิ้วครับผานหกนะผานหกใบยี่สิบสองนิ้ว เบอร์โทรข้อศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดร้านบัวสอนอภรแทรกเตอร์วันนี้มารีวิวในร้านนะครับฝนมันตกนะวันนี้ครับ ถอยยาวมาเลยนะครับรถในร้านก็เยอะครับ สี่ห้า ดี ไอ แชมป์ก็มีครับรถเกี่ยวก็มีครับนะครับ เดี๋ยวหน้าไปอีกรอบนึงครับ พอ โอเคครับ